น้ำสวยน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็ซื้ออาหารก็ซื้อบ้าน
คุณคุณคุณมีอะไรคุณอยู่บ้างครับเนี่ย น้องนิวอยู่ไหมครับ
แล้วก็ล่ำล่ำมัน
เดี๋ยวผมก็จะได้ขอลงไลฟ์นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เกี่ยวกับลำของคอยซื้อ
โอ้ถามแม่อาชีพเด้อ
ห้าร้อย
เออได้ค่ะ
อันนี้ของมาดาม
ขอบคุณค่ะ
หรือว่าอยู่กับเราตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวทำแม่ผู้ใหญ่คะลำอะไรนี่เขาอยากรู้
ไม่รู้ได้ลำกับย่าคำย่าบอกว่าให้ลำ
กับป้านั่นแหละ
ก็รู้แล้วลำให้ใคร เอฟซีบางคนเขาไม่รู้เด้
โอ้ย
เมื่อกี้นี่ลำไอ้ปลายไอ้ปลายไดเมื่อกี้นี่ของเรายังไม่ได้ลำไง
จักไปใส่แล้วลูกก็ว่าไปเอาไปให้
นี่แหละก็อยากรู้ลำให้ใคร
อันนี้นะพูดละสี่ร้อย
เข้าขอไปกดไลค์กดแชร์
ร้อนเลยเอา
ไม่ได้มากเลย
เขาไปซื้อของ
ใครไม่มา
นะคะ
ผมจะไม่เบ้านำประมาณสองอาทิตย์เลยนะครับใครไม่มา
มันไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาลงมาไลน์นะครับ
ซื้อซื้อก็ลูกชายเอาไปด้วยนะคะ
ขึ้นแหน่บ่ได้
มันเอามาแล้วมันแตกแล้วมันเอาไปเลย
สามหมื่น เออมือเอ็ดนี่ล่ะ มือเอ็ดนี่ เอ็ดนะครับ เดี๋ยว
พอดีมันไม่ลงเขาไม่โทรมา
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ซ่องอะไรครับซ่องอะไร ครับ โอ้ยฝากให้ดูแล้วฝากให้ดูแล้วพอแล้วเปิดงบแล้ว
เริ่มเลยบอก
ฝากให้เราดูแล้ว
เพราะว่ามันมันมันไม่เห็น
มี
เริ่มเลยบอกบอกบานุ
ยังยัง
นะคะมามันล่ำสุกลูก
ยังยังไม่ลำนะครับ
เรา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 ลำไหม
ลำไม่เป็นครับลำไม่เป็น ไม่ได้ให้น้องนิวลำแทนนะครับ
นี่ของถวายค่ะนี่
เดี๋ยวจะจ้างให้ลำแทน
ของถวายและอันนี้ก็ยูทูบเบอร์อันนั้นก็ยูทูบเบอร์ค่ะ
ใจได้
คันว่าจ้าง
เดียว
เอากระที่จ้างขึ้นซองอะไรลำแทน
ก็แม่ผู้ใหญ่ค่ะ
คนละหา
แม่ผู้ใหญ่กับย่าอาซีนะคะกำลัง กำลังกราบสักการะบูชาค่ะ
มาดามลำอีกไหมครับมาดามลำอีกบอ
เนี่ยเคิร์มันลงแล้วนี่มันลง
อะไรเวลายะเวลาเยียมาดามว่าวนี่ก็หัวตลอด นะคะ
มาดามลำอีกไหมครับ
ลำค่ะ
ถามรอบที่สามแล้วนะครับ
ลำค่ะลำอีกรอบนี้นะคะ
โอเคครับเดี๋ยวจะรอดูนะครับ
จ้า และนี่ก็คุณแม่ผู้ใหญ่คนสวยของเรานะคะ แม่ผู้ใหญ่มาแหงเด้อ มาแรงแซงช้างโค้งยายจำลองเลยเขาบอกเออแซแซงไปโลดอืม
โอ้ยจะใส่บะหมี่ก็ว่าไปเนาะ
ทำคลิป ทำคลิปอันนี้นะ ไม่มีตอนที่ไลฟ์สดนะคะ
ไม่มีของนุบ่
โอ้ยกันว่าพอยากได้น้ำเขาสันตัวบ่าวนุเพิ่นก็ได้
ของของนุมีไหมครับ
ที่เอาฉันบอลิปสติกนะ
โอ้ย ไม่ได้
เออ
บานุเขายังมีนะลิปสติกแล้วใส่วิกด้วยนะ
ครับ
อยู่นี่เด้เขาเอาเบิดระบบลิปสติก
เต้นนี่กับพ่อแห้งแล้ว
เขาเอาอยู่
ไปแล้วค่ะ
เล่น
ไปไปไป
หยอกกันนะครับ
ไปไหม ต้องไปซ้อมๆสักก่อน
หกหมื่นหกหมื่นหกหมื่นบ่
วันนี้ก็ลำรอบสองนะคะ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทั่วโลกลำรอบสองค่ะ ย่าอาซิ แล้วก็เมียผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ยายจำลองค่ะ
โอ้ยไปบินพันลูลืมหมอเฮอไปนำ
ทำให้ใครครับ
ทำให้เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะเขาลูกติดแล้วก็พี่
เขามีโชคเหรอครับ
จ้าค่ะมีโชคแล้วก็รำอวยพรรำมาให้เขา มีไหว้ด้วยมีอะไรด้วยจ้า
ครับผมนะของเยอะมากเลยนะครับ ของไหว้ด้วย
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะค่ะ
อ่า